สวัสดีครับผมฟาย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมอีกหนึ่งฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มควายมีแต่ ควายที่งามๆทั้งนั้นแหละครับ ส่งเข้าประกวดได้รางวัลมาเต็มบ้านเลย <laughs> วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 24 นะครับ มีนาคมนะครับ 2564 นะครับ เดี๋ยวนี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับไพศาลฟาร์ม
ครับไพศาลฟาร์มนี่นะครับนู่นนะครับเป็นรูปภาพที่มี โล่นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดครับ
ครับผมนายชวัฒน์สังกาด เจ้าของไพศาลฟาร์ม อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับผม เดี๋ยว ขอชมแม่ไหนก่อนครับเอา
เอาเป็นแม่ใหญ่เลยแม่ใหญ่เลย
แม่หลักก่อนดีไหม โอ้โห
บุญมี
ยัง
นี่ แม่บุญมี
ชื่อแม่บุญมีนะครับ
ครับ
แม่บุญมีที่อยู่ใน นู่นนะครับป้ายนู่นนะครับ คือแม่นี้โอ้โหอย่างเป้งเลย
ชอบลูกยุบยุบหน่อย ลูกชายลุงเพชร
โอ้โหเอาลูกสีขาว ลูกเป็นเผือกนะครับลูกชายของใครนะ
ลุงเพชร
ของลุงเพชร
เขาใหญ่มาก
ลูกชายลุงเพชรทำไมออกมาเป็นสีนี้
ดูดอกเขาใหญ่เหลือเกิน
เพศอะไรครับเนี่ย
เขากับปั้น ชื่อหาบทอง
ฮะ
หาบทอง
หาบทองนะครับเป็นเพศผู้
เพชรผู้
อันนี้คือแม่บุญมีแม่บุญมีนี่ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ตัวนี้ตัวที่6ครับ ตัวนี้ตัวที่6
หาบทองคือตัวที่6
เดี๋ยวมีอีก3ตัว ยังอยู่ลูกมันมียังอยู่อีก3 ตัว
อยู่ในฟาร์มนี่ยังอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้ว แม่บุญมีนี่สูงเท่าไหร่นะ
น่าจะประมาณ153บวกขึ้นไปครับเคยวัดได้153
ร้อย โอ้โห153บวก
แต่เขาจะใหญ่ ใหญ่เกินความสูงหน่อย ยืนดีลูก นี่จะยุบหน่อย
เรากอแม่บุญมีมายังไงครับเนี่ย
เป็นเหล้าของพี่ตู่
อ๋อเราของพี่ตู่
เดิมทีแต่ได้มาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ ของพี่ตู่ผู้ใหญ่เล็ก
โอ้โหดูแข้งดูขานะครับ
ขาดีอันนี้ได้มาแต่เล็กๆเลย จะมี2ตัว
มาอยู่นี่กี่ปีแล้วนะ
โอ้เป็น10 ปีแล้วครับ
เป็น 10 ปีแล้วเนาะ
นานนานมาก
แม่บุญมีนะครับ
ได้มาแต่ เล็ก
ลูกของแม่บุญมีนี่ใช่ไหมที่ไปล่ารางวัลมาเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห ดูนะครับ153บวก อ่ะ ไปดูลูกเขาที่ไปล่ารางวัลมา
เขาสวยมาก ก็โลกดีจังเลย นี่เดี๋ยว มาลุกลูก มา มาลุก
โอ้โห อันนี้ นี่ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ชื่อบุญมาครับ
ชื่อบุญมาลูกของแม่บุญมี
ใช่ครับลูกของแม่บุญมี เจ้าเนื้อหน่อย แสงเข้า
โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งเป้ง ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ146 47ตัวนี้นะ
โอ้โห ให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ลูก2ตัว
ลูกสองตัวแล้ว
3ตัวคาท้องทับจริงโชกุนไว้อันเนี้ย
ตอนนี้อยู่ในท้องโชกุน
ใช่ครับประมาณ6 เดือน
นี่คือลูกของแม่บุญมีนะครับชื่อแม่บุญมา
หน้าสวย
ตัวนี้ ชนะที่สนามไหนครับ
อันนี้ที่1นครสวรรค์แล้วก็ที่2นครปฐม ชมเชยอุทัยล่าสุด
ที่หนึ่งนครสวรรค์
ครับ
รุ่นไหนครับ
รุ่นแม่พันธุ์
แล้วที่สองนครปฐมนี่
ก็รุ่นแม่พันธุ์นี่แหละ
รุ่นแม่พันธุ์เหมือนกัน
ครับแล้วก็ชมเชยที่อุทัย
โอ้โหคว้ารางวัลมา3 รางวัลนะครับ
ตัวนี้หน้าสวย
หน้าหวานเจ้า
หน้าสวยหลังกว้างเนื้อ ดีเลย เจ้าเนื้ออาหารไม่ได้กิน <laughs> เขาเป็นเจ้าเนื้อเขาเอง
อันนี้ไม่ได้คุณอาหาร
ไม่ได้คุณอาหารไปประกวดก็แทบจะไม่ได้ขุนเลย
โอ้โห
เขาจะอ้วนเขาอยู่ตลอดเวลาตัวเนี้ย
ครับ แม่บุญมาแล้ว แม่บุญมามีน้องอีกใช่ไหม
มีน้องอีก2ตัว น้องเขาก็ได้ปัดน้ำนมได้ที่1
อ๋อไหนไหนอยู่ไหนครับ
อยู่ทางซ้าย
ไปดูน้องแม่บุญมาอีกโอ้โห
ไม่ทัน เป็นมานี่ก่อนลูก
เนี่ยลูกไอ้ลูกเพชรเนี่ย
นี่ก็น้องบุญหมา
โอ้นี่ก็น้องบุญมา
นี่ก็น้องบุญหมาแต่ตัวนี้ยังไม่ไปสนามอายุน้อย
เป็นเพศผู้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เพศผู้ 1 ปี 4 เดือน
1 ปีกับอีก4 เดือน
ครับ
ตัวนี้ไม้มั่นปั้นมือจะเอาเข้า
ครับเข้าเดี๋ยวรออายุอีกหน่อยหนึ่ง
ประกวดอยู่เหมือนกัน อ๋อครับ
ตัวนี้จะมาดีตัวนี้เป็นลูกลุงเพชร
ตัวนี้ลูกลุงเพชร
ครับ หน้าสวย
เป็นลูกลุงเพชรแล้วก็เป็นลูกของแม่บุญมี
ใช่ เป็นพี่ตัวเผือกอันเนี้ย
โอ้โห ไป
เข้าไปลูกมายังไม่ออก
ดูอีกแม่หนึ่งนะครับ
มายังไม่ออก มาลูกมา มาลูกมาเป็นมา ตัวนี้สูง
สูงมาก
2 ขวบก็น่าจะใหญ่กว่าพี่เขาทุกตัวละ
งามๆทั้งนั้นเลย
นี่หลานแก้วฟ้า ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นลูกเกิด
นี่ทายาทของแก้วฟ้านะครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุกี่วันแล้วเนี่ยครับ
10ได้แล้ว12 วันมั้งเนี่ยออกเมื่อวันที่11 มีนาเพิ่งออกขายาว ลูกตีลูก เงินลูกห้ามเงิน
โอ้โหเห็นไหมครับขายาวเลยครับตัวเนี้ย
ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นลูกเกิดที่นี่หมด มานี่
โอ้โหอันนี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ชื่อใบไผ่
แม่ใบไผ่
ครับ ใบไผ่
แม่ใบไผ่เป็นน้องของแม่
บุญมา
บุญมานะครับเป็นลูกของแม่บุญมี
ทีนี้จะยาวสูง
โอ้โหแม่นี่ยาว สูงเท่าไหร่ประมาณเนาะ
น่าจะใกล้150ละเพราะท้ายเขาเลย150แล้วอะ
โอ้โหอายุ
3 ขวบ
3 ขวบไปได้อีกเนาะ
ไปได้อีก เพิ่งลูกตัวแรก
อันนี้ได้รางวัลอะไรมาครับตัวนี้
อันนี้ลูกตัวแรก อันนี้ได้ฟันน้ำนมที่นครสวรรค์ รุ่นภายใน จะยุบเยอะเลยออกลูกมา10 กว่าวันยุบหมดเลย ลูกเขาขายาวติดแม่
โอ้โหลูกตัวนี้ลูกแก้วฟ้าเนาะลูกทายาทแก้วฟ้าเนาะ
เป็นหลาน ครับ เป็นหลานแก้วฟ้าหางดี คืนนี้ถ้าโตเต็มที่อาจจะมี100เกือบ 160
แม่นี้ได้แน่ผมว่าเนาะ
ครับอีกสัก2-3 ท้อง
สูงมากเลย
สูงมาก อะไรครับเงิน
ครับอันนี้ก็คือ แม่บุญมีนะครับที่ จ่ายลูกออกมาแล้วก็ลูกก็ไปประกวดมาได้นะครับรางวัลก็ มีรางวัลที่1นะครับรางวัล ชนะเลิศอันนี้กำลังเป็นรางวัลชมเชย ไพศาลฟาร์มนะครับ ไพศาลฟาร์มนะครับนี่ เบอร์โทรก็มีนะครับ แล้วก็ทางโน้นเนี่ยก็จะเป็น เป็นควายสวยงามเหมือนกันแต่ว่า
จะคนละสายกับแม่บุญมี
คนละสายกับแม่บุญมีนะครับ
แต่เป็นควายเต่าละยาว
ครับเป็นควายสายพันธุ์
เป็นลูกเกิดลูกพัฒนาเราเองอะไรอย่างนี้
อ๋อครับผม แล้วแม่นี้ล่ะครับยังไง
แม่นี้ก็เป็นแม่พัฒนาเองลูกเกิดเป็นลูกเกิดที่นี่ แต่ให้ลูกดี ลูกเขาขาใหญ่มาก
แล้ว
นี่เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า
อ๋อ เห็น ฮะ
ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า
ข้ามได้ไหม
ได้รอดไปก็ได้
รอดได้เนาะ
รอดได้เลยรอดได้เลยครับ
<laughs> เขาไม่ทำอะไรเนาะ
ไม่ทำครับเขาก็สงสัยเราไป
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะ รอดไป
อึ๊บ ตัวนี้จะหนา
โอ้โหตัวนี้
ตัวนี้หนามาก ดีๆ
หนา
ทำไร
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะได้แค่140สูงไม่มากแต่ใหญ่
อืม
ดีที่ลูก
ชื่อแม่อะไรนะ
ชื่อแม่กำไร
แม่กำไลนะครับ
แม่กำไร
ไพศาลฟาร์มนะครับผมท่านผู้ชม
ลูกสาวโคตรสวยเลย
อันนี้ก็ลูกสาว
ลูกสาวขาใหญ่มาก
นี่คือพ่อตัวไหนครับ
คนน่าจะเป็นลูกแก้วฟ้าครับเพราะขาเขายาว ทับที่ฝูงเหมือนกันนี่แหละครับ ลุกดิ
<laughs> ได้น้ำได้นอนน้ำแล้วก็เย็นสบายแล้วก็ไม่อยากลุก
ลุก ขาใหญ่มาก
โอ้โหนี่
ทำสร้อย ขาใหญ่ก็ เล็บใหญ่มากตัวเนี้ย
ลูกแก้วฟ้านะครับ
ชั้นหลาน
ชั้นหลานทายาทแก้วฟ้า โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไพศาลฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะมาตามติด เก็บภาพสวยๆไปฝากท่านผู้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ ชม คลิปมาตลอดนะครับ เบอร์โทรก็
0623048917 ครับ
ครับคุณเล็กนะครับ
ครับโทรได้ตลอดสอบถามได้ครับลูกควายยังไม่มีเจ้าของ
สนใจยังไงก็ สอบถามได้นะครับคุณเล็ก